นี่คือช่อง BK Auto Garage ช่องที่มุ่งนำเสนอเรื่องราวยานยนต์และยุทโธปกรณ์สมัยใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของกองทัพไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่คนไทยเรียกกันว่า Gripen F Professional Thailand Fighter Jet ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทย และยังเป็นส่วนสำคัญในการยกระดับศักยภาพทางการป้องกันประเทศ เมื่อพูดถึงเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ สิ่งแรกที่โดดเด่นคือการพัฒนาต่อยอดมาจากตระกูลกริปเพนซึ่งมีชื่อเสียงในด้านความคล่องตัว การบำรุงรักษาที่ง่าย และการใช้เทคโนโลยีที่มีความทันสมัย Gripen F รุ่นใหม่นี้ถูกปรับแต่งให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศและภารกิจของกองทัพไทยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจป้องกันน่านฟ้า การลาดตระเวน หรือแม้แต่การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ด้านการออกแบบ Gripen F Professional Thailand Fighter Jet มาพร้อมกับโครงสร้างที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตที่ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน รูปทรงแอโรไดนามิกถูกปรับให้รองรับการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงอย่างมีเสถียรภาพ ปีกแบบเดลต้าและคานาร์ดช่วยเพิ่มการควบคุมและการพลิกผันในอากาศได้อย่างยอดเยี่ยม นักบินสามารถทำการรบในระยะประชิดได้อย่างมั่นใจ ในเรื่องของขุมกำลังเครื่องยนต์ที่ติดตั้งใน Gripen F รุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงให้มีแรงขับสูงขึ้นกว่าเดิม สามารถทำความเร็วได้มากกว่า สอง มัคมีอัตราเร่งที่ตอบสนองได้ดี และยังประหยัดเชื้อเพลิงเมื่อเทียบกับขนาดและสมรรถนะ ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ทันสมัยและมีความน่าเชื่อถือสูง ภายในห้องนักบินเป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญ ระบบเอวิโอนิกรุ่นใหม่มาพร้อมกับจอแสดงผลหลายหน้าที่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบทำให้นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ ระบบติดตามเป้าหมาย ระบบสื่อสาร และการควบคุมอาวุธทั้งหมดถูกเชื่อมโยงเข้ากับระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์และแนะนำการตัดสินใจให้แก่นักบินในเสี้ยววินาที นอกจากนี้ยังมีระบบ Helmet Mount Display ที่ให้นักบินควบคุมอาวุธด้วยการมองไปที่เป้าหมาย เพิ่มประสิทธิภาพในการรบเป็นอย่างมาก เรื่องของอาวุธ Gripen F Professional Thailand Fighter Jet รองรับการติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศทั้งระยะสั้นและระยะไกล ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นรวมไปถึงระเบิดนำวิถีแม่นยำสูง ทำให้สามารถรับมือได้ทั้งการสู้รบในอากาศและการโจมตีภาคพื้น มีจุดแขวนอาวุธหลายตำแหน่งทำให้สามารถบรรทุกอาวุธและอุปกรณ์เสริมได้หลากหลายรูปแบบ ระบบเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายแบบ เอ อี เอส เอ รุ่นล่าสุดสามารถตรวจจับเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกันและมีความแม่นยำสูงมาก ด้านการป้องกันตัว Gripen F มีระบบ Electronic Warfare ที่ทันสมัยสามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม รวมทั้งระบบปล่อยเป้าลวงและ flare เพื่อหลบหลีกขีปนาวุธ นอกจากนี้ยังเชื่อมโยงกับระบบการสื่อสารและการรบของกองทัพไทย ทำให้ทำงานร่วมกับเครื่องบินและอาวุธประเภทอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในมิติขององค์การปฏิบัติการ Gripen F Professional Thailand Fighter Jet มีข้อได้เปรียบด้านการขึ้นลงที่ใช้รันเวย์สั้นได้ ทำให้สามารถประจำการในสนามบินขนาดเล็กหรือสนามบินชั่วคราวได้ง่าย ซึ่งเหมาะสมกับภูมิประเทศของไทยที่ต้องการความยืดหยุ่นในด้านยุทธวิธี นอกจากนี้ระบบบำรุงรักษายังถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย ใช้เวลาไม่นานในการตรวจสอบและซ่อมบำรุง ลดภาระและค่าใช้จ่ายของกองทัพได้มาก อีกสิ่งที่ควรพูดถึงคือความร่วมมือระหว่างไทยกับบริษัทผู้ผลิตในการพัฒนาและฝึกอบรมบุคลากร ทำให้นักบินและช่างซ่อมบำรุงของไทยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและความรู้ไปพร้อมกัน ส่งผลให้กองทัพไทยไม่เพียงแค่ได้ครอบครองเครื่องบินที่ทันสมัย แต่ยังได้พัฒนาบุคลากรให้สามารถดูแลและใช้งานได้อย่างเต็มศักยภาพ ในด้านภาพลักษณ์ Gripen F Professional Thailand Fighter Jet ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การยกระดับศักยภาพทางทหารไทยในเวทีโลก การที่ไทยมีเครื่องบินรุ่นนี้ในประจำการถือเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าประเทศพร้อมที่จะป้องกันอธิปไตยและยังคงรักษาสมดุลด้านอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อมองในแง่ของอนาคต Gripen F ยังสามารถพัฒนาต่อยอดได้อีกมาก ไม่ว่าจะเป็นการเสริมระบบอาวุธใหม่ๆ การเชื่อมโยงกับโดรนรบ หรือการเพิ่มประสิทธิภาพด้าน เอ ไอ เพื่อทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีความทันสมัยอยู่เสมอ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับกองทัพไทยในระยะยาว หากเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆ Gripen F อาจไม่ได้มีขนาดใหญ่หรือบรรทุกอาวุธได้มากเท่าเครื่องบินบางรุ่น แต่สิ่งที่โดดเด่นคือความสมดุลระหว่างสมรรถนะ ความประหยัดและความคล่องตัวทำให้เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพไทย ซึ่งต้องการเครื่องบินที่สามารถใช้งานได้หลากหลายภารกิจและคุ้มค่าในระยะยาว นอกจากความสามารถในสนามรบแล้ว Gripen F Professional Thailand Fighter Jet ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในประเทศ ว่ากองทัพอากาศไทยมีศักยภาพเพียงพอในการปกป้องท้องฟ้าและอธิปไตยของชาติ ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดรีวิวและคุณสมบัติเด่นของ Gripen F Professional Thailand Fighter Jet ในปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆจากช่อง BK Auto Garage ที่จะนำเรื่องราวของยานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจจากทั่วโลกมาฝากกันอย่างต่อเนื่อง